วสันต์ซ่อนใจ ตอนที่ 25 โรงเตี๊ยมตู้ถิง
สันเชี่ย สันเชี่ย ใต้เท้าสันอยู่หรือไม่
ใต้เท้าข้าย้ายออกไปนานแล้วไม่ได้อยู่โรงเตรียมตู้ถิงแล้ว
เขาไปที่ไหน
ใต้เท้าอยู่ที่ใดข้าไม่กล้าถามหรอก นี่
สันเชี่ย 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 ท่านได้ยินที่ข้าพูดหรือไม่ สันเชี่ย
แม่นางเย่มาขอยาให้ลู่ซื่ออันข้าควรจะไปหรือไม่
ไม่ต้อง
แม่นางเย่ มาหาข้าหรือ
ใต้เท้าเก่า เหตุใดเสินเชี่ยถึงเลี่ยงไม่พบข้า
สองวันนี้ใต้เท้าอารมณ์ไม่ดีขอรับ
อารมณ์ไม่ดีหรือ
ใช่
ทำไมถึงอารมณ์ไม่ดีเกิดอะไรขึ้นงั้นหรือ
เออ รู้ตัวคนวางยาพิษ แกองค์หญิงแล้ว
เป็นใคร ท่านพูดมาสิ
คือท่านพ่อท่านแม่แม่นางเย่ ซางอี้เฉิง
สเสินเชี่ยอยู่ไหน
เขาไม่พบท่านหรอก
บอกข้ามาว่าเขาอยู่ไหน
หอตู้ชุน แม่นางเย่ แม่นางเย่
นายท่านกลับดีๆ อย่าลืมมานะเจ้าคะคราวหน้ามาเที่ยวอีกนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
แม่นาง วันนี้หอตู้ชุนมีนายท่านเหมาหมด ท่านเข้าไปไม่ได้
หลีกไป
เอ๊ะ หญิงสาวตัวคนเดียวมาที่แบบนี้ คิดจะขายตัวหรือไง
เท่าไรข้าถึงเข้าไปได้ พอหรือไม่
พวกนี้ไม่พอหรอก
ถอดเสื้อผ้าออกมาสิ
ถอดออกมา
ถอดสิ
ถอดสิ
เสินเชี่ย ข้ารู้ท่านอยู่ข้างใน วันนั้นข้าไม่ได้ผิดนัด ข้าไปรอท่านอยู่หลังซอยรอเกือบทั้งคืนท่านก็ไม่มา ลู่ซื่ออันดื่มยาพิษที่ฮูหยินใหญ่ส่งมาแทนข้าตอนนี้เขามีชีวิตอยู่บนเส้นด้ายข้าปล่อยเขาตายไม่ได้ ข้าอยากไปกับท่านแต่ข้าไม่อยากติดหนี้บุญผู้ใดตอนนี้ในใจข้า มีเพียงท่านและเจนา เสินเชี่ย
นายท่านสั่งแล้วให้แม่นางเข้าไป เชิญ
เข้ามาสิ
เข้ามาสิ
อาหารมื้อสุดท้ายที่องค์หญิงเสวย ใครเป็นคนนำมาถวาย
อี้เฉิงขอรับ
ก่อนองค์หญิงสิ้นพระชน อี้เฉิงแห่งโรงเตี๊ยมตู้ถิงสางหวยเคยซื้อยาพิษต้นลูกศรผลชนะสูตรโดยอาจารย์เฟยก็ตรงกัน
อี้เฉิงสมรู้ร่วมคิดกับตระกูลลู่เลี้ยงกองโจรน้ำใช้โจรเลี้ยงโจร องค์หญิงอันเหอรู้เรื่องนี้เข้า นางย่อมไม่รอดไปจากหลิงโจว
เงยหน้าขึ้นสิ ใครจะรู้ว่าเขาดื่มยานั่นเป็นเพียงลูกเล่นหรือไม่ เจ้าก็เชื่อ เจ้าก็ใจอ่อน
ชีวิตคนสำคัญเอามาล้อเล่นไม่ได้ มีเพียงใต้เท้าเกาที่ช่วยเขาได้
เจ้ารู้ว่าข้าเกลียดเขามาตลอด เกลียดตระกูลลู่มาตลอด ข้าจะให้เกาฟู่ไปช่วยเขาได้ยังไง
ข้าขอร้องท่าน ถือเสียว่า ช่วยข้าใช้หนี้บุญคุณได้หรือไม่
ข้าช่วยเจ้าชดใช้บุญคุณ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร เย่ชิงหลาน
เมื่อครู่ที่หน้าประตู พวกนางให้ข้าถอดเสื้อผ้า เป็นคำสั่งของใต้เท้าหรือไม่
ทำไม ถอดไม่ได้เหรอ
ถอดได้ ก็แค่ยังถอดไม่หมดนี่ หากใต้เท้าอยากดู ตราบใดที่ท่านต้องการ ใต้เท้าดูได้ทุกเมื่อ
เจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าทำเจ้าเหรอ
ตราบใดที่ใต้เท้ายอมมีเมตตา ข้ายอมให้ทั้งวันทั้งคืน จนกว่าใต้เท้าจะพอใจ
เย่ชิงหลาน เพื่อที่จะช่วยเขา เจ้าถึงกับยอมทุ่มเท
ทำไม เหตุใดใต้เท้าถึงหยุดเล่า หรือทำไม่เป็น ข้าสอนได้นะ
要将血肉磨砺沙石之间，要去深陷痛苦，才能孕育成竹。要将海底的浓黑涂满每寸皮肤，才到世纪追寻这日出。啊啊！
พื้นมีเศษกระเบื้อง เหตุใดถึงไม่อ้อมไป
มืดเกินไป ทีแรกข้าไม่ทันเห็น ต่อมา ข้านึกว่าใต้เท้าตั้งใจลงโทษข้า ข้ารู้ว่าคนอื่นช่วยเขาได้ แต่ข้าไม่อยากติดหนี้บุญคุณ
ไม่อยากติดหนี้เขา แต่ติดหนี้ข้าได้เลย อย่าขยับ ถ้าเจ็บเจ้าร้องออกมาได้
ขอบคุณใต้เท้าเซิน
เกาฟู่จะช่วยถอนพิษให้เขา วางใจเถอะ เจ้ากลับไปแล้ว ไม่ต้องมาหาข้าอีก
เหตุใดท่านถึงไม่ถามข้าในสิ่งที่อยากถาม
ข้าจะสืบหาความจริงเอง
พ่อข้าไม่มีวันทำร้ายองค์หญิงอันเหอ
ดี ฉะนั้นเจ้าก็พิสูจน์สิ
ท่านหัวหน้าอาจารย์
คุณหนูเย่เอ๋อ
ท่านยังไม่ตาย ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่
要将血肉磨砺沙石之间，要去深陷痛苦，才能孕育珍珠。要将海底的浓黑涂满每寸皮肤，才到世纪追寻这日出。我要拨开尘沙，过路的风啊，战发轻舞。我要情深于他，这过深海，一起相入落成雨。是谁从梦中回眸一眼，写无尽的缠绵，望穿万里风月，将泪作珍珠，风雨心间。从此共赴人间，一场山河高原。啊啊啊啊！我要拨开尘沙，过路的风啊，战发轻舞。我要情深于他，这过深海，一起相入落成雨。啊啊。